Hello students! Long time no see. How are you all? For me, I'm fine and hope you all be fine too. Okay, let's come back to our English class. As last part, we've learned about the vocabularies of job and workplace. But for today, we're going to learn about listening and speaking. สวัสดีจ้านักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ นานเลยไม่ได้เจอกัน สบายดีกันไหมเอ่ย คุณครูสบายดีค่ะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนสบายดีนะคะ โอเคค่ะ เรากลับมาสู่บทเรียนภาษาอังกฤษของเรากันนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพและสถานที่ทำงานใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เรากำลังจะเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฟังและการพูดค่ะ How can you say when you gotta ask your friends about his or her job, or if you wanna know where he or she works? Let's see together. ถ้านักเรียนอยากจะถามคนอื่นว่าคุณทำงานอะไร คุณมีอาชีพอะไร หรือคุณทำงานที่ไหน เราจะถามเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พร้อมๆกันเลย ไปกันเลยค่ะ ถ้าเราจะถามว่าคุณมีอาชีพอะไร เราถามด้วยประโยคที่ง่าย ประโยคนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ What do you do? What do you do? คุณมีอาชีพอะไร เวลาตอบก็ง่ายมากค่ะ ขึ้นต้นด้วย I am นะคะ แล้วก็ตามด้วยอาชีพที่เราเป็น สมมุติว่านี่เป็นคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูก็จะตอบว่า I am a teacher. I'm a teacher นะคะ เป็นการถามตอบอาชีพกัน ถ้าจะถามว่าคุณทำงานที่ไหน ก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า where เพราะว่า where แปลว่าที่ไหนนะคะ ถามด้วยประโยคที่ว่า Where do you work? คุณนะคะทำงานที่ไหน Where do you work? เวลาตอบก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ตอบว่า I work แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เราทำงาน อย่างเช่น I work at a school. ฉันทำงานที่โรงเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนอกเหนือจากนี้นะคะ ถามว่าคุณมีอาชีพถามยังไงแล้วนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ What do you do? What do you do? คุณทำงานอะไร คุณทำอาชีพอะไร ถ้านักเรียนดูรูปนี้น่าจะเป็นอาชีพอะไรคะนักเรียน ใช่แล้ววิศวกรใช่ไหมคะ เราก็จะต้องตอบว่า I'm an engineer. I'm an engineer.
I'm an engineer นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ เมื่อกี้ตอนที่เราตอบว่า I am a teacher ตรงนี้เราจะใช้คำว่า a ใช่ไหมคะ แต่ทำไมกับคำว่า engineer เราใช้คำว่า an ใครรู้บ้างเอ่ย ใช่แล้วจ้า เพราะว่า engineer ขึ้นต้นด้วยเสียงสระใช่ไหมคะ เสียงสระก็เหมือนกับเสียงออ่างใช่ไหมคะ engineer เสียงสระขึ้นต้น เพราะฉะนั้น article ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น an จาก a ก็เป็น an นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าจะถามว่าคุณทำงานที่ไหน เราก็ใช้ where do you work นะคะ Where do you work นะคะ คุณทำงานที่ไหน คำตอบเป็นไงคะ I work in an office. I work in an office. เมื่อกี้ตอนที่เราตอบว่า I work at a school ครูใช้คำว่า a ใช่ไหมคะ เพราะคำว่า school ขึ้นต้นด้วยเสียง s ขึ้นต้นด้วยตัว s เป็นเสียงพยัญชนะ แต่คำว่า office ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ office ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ เพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนจาก a ตรงนี้เป็น an นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ โอเค ถ้าเข้าใจกันแล้ว ไปต่อเลยค่ะ ทีนี้มาดูเพิ่มเติม ถ้าเราจะถามเกี่ยวกับคนอื่น สมมุติว่าคุณครูผู้หญิงอยากจะรู้เรื่องของอีกคนหนึ่ง เขาจะถามยังไง เราจะใช้คำว่า what do you do ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าถ้า what do you do ถามคนที่เรากำลังคุยอยู่ด้วย แต่ในกรณีนี้ถามถึงคนอื่น มาดูตัวอย่างกันเลยจ้า เห็นไหมคะ คุณครูผู้หญิงคนนี้กำลังพูดถึงสาวน้อยคนนี้ใช่ไหมคะ แล้วจะถามยังไงล่ะคะ จะถามว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานอะไร จะถามเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง มาดูกันเลยจ้า ง่ายมากค่ะ ยกตัวอย่างว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อนาเดีย เราจะใช้คำว่า what does Nadia do จากคำว่า do เมื่อกี้ what do you do จะเปลี่ยนเป็น does เพราะตามด้วยชื่อคนหรือบุคคลที่ 3 นั่นเองนะคะ ในที่นี้พูดถึงผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจาก what do เป็น what does Nadia do Nadia เนี่ยเขาทำอาชีพอะไร คุณครูผู้ชายคนนี้ตอบขึ้นมา She is a cook. She is a cook. ทีนี้ทำไมเป็น she คะตรงนี้ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าถามถึงนาเดีย เราก็ใช้คำว่า she นะคะ she ก็ต้องตามด้วย is นะคะ She is a cook นะคะอะทำไมใช้ a ล่ะคะตรงนี้ เห็นไหมคะ cook เริ่มต้นด้วยเสียงพยัญชนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนำหน้าด้วยคำว่า a ใช่ไหมคะ She is a cook นะคะ ถามว่าทำงานที่ไหน Where does she work? Where does she work? ทำไมเปลี่ยนจาก do เป็น does เพราะว่าตรงนี้เป็น she พูดถึงบุคคลอื่น ต้องเปลี่ยนเป็น does นะคะ เวลาตอบแล้วคะ She works in a restaurant. She works in a restaurant. เห็นไหมคะ work ตรงนี้เติม s เพราะว่าด้านหน้าเป็น she นะคะ โอเค มาดูต่อ โอเค มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียน รอบนี้พูดถึงผู้ชายคนนี้นะคะ ถามยังไงเป็นภาษาอังกฤษคะ ถ้าพูดถึงผู้ชาย สมมุติว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่า James ก็ต้องถามว่า What does James do? What does James do? คุณเจมส์เนี่ยเขาทำอาชีพอะไร He is an artist. He is an artist. ทำไมคะ ทำไมเป็น an ตรงนี้ เพราะว่า artist ขึ้นต้นด้วยเสียงเอใช่ไหมคะ artist ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น an. He เนี่ยก็แทนถึงผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ แทน James นะคะ ก็ต้องเป็น he. He is an artist นะคะอ่ะ แล้วเขาทำงานที่ไหน Where does he work? Where does he work? นะคะ เวลาตอบ He works in a gallery. He works in a gallery. เขาทำงานในแกลเลอรี่นะคะ โอเค นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่นักเรียนสามารถดูแล้วก็เข้าใจได้ง่าย ๆนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างคุณเจนกับคุณคิม สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้เจอกันนานแล้วกลับมาเจอกันตอนทำงานแล้วนะคะ เจนทักคิมขึ้นมาว่า Hi Kim. คิมก็ทักกลับไป Hi Jane, long time no see. นานเลยไม่ได้เจอกัน What do you do now? คุณทำอาชีพอะไรอะตอนนี้ เจนตอบว่า I'm a cashier. I'm a cashier. ฉันทำงานเป็นพนักงานเก็บเงิน คิมบอกว่า That's nice. ดีจังเลย Where do you work? แล้วทำงานที่ไหนล่ะครับ เจนตอบว่า I work at a shopping mall. I work at a shopping mall. ฉันทำงานที่ห้างสรรพสินค้า How about you? How about you? แล้วคุณล่ะ What do you do? What do you do? คุณทำอาชีพอะไร คิมตอบว่า I'm an actor. I'm an actor. ผมเป็นนักแสดงครับ เจนตอบว่า Wow, sounds great. โห ดีจังเลย I hope you enjoy your work. ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการทำงาน I hope you enjoy your work. ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการทำงาน คิมตอบว่า Thank you. ขอบคุณนะครับ You too. คุณก็เหมือนกันครับ โอเคค่ะนักเรียน ฟังแล้วแล้วก็นักเรียนลองพูดตามนะคะ อัดเสียงวิดีโอที่นักเรียนฝึกพูด แล้วส่งมาให้คุณครูฟังบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการฟังและการพูดเกี่ยวกับ อาชีพและก็สถานที่ทำงาน เราจะจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าค่ะ Thank you. Goodbye.